สวัสดีนะครับผม ซึ่งหลังจากที่ผมรีวิวตัวป้าน้ำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็จะมารีวิวทางด้านของตัว ม้าน้ำนะครับอะมีเลียนะครับผม ซึ่ง skill ของมันเนี่ยนะครับผม โจมตี skill แรกของมันนะครับ โจมตีศัตรู และมีโอกาส 25% ที่จะแช่แข็งเป้าหมายเป็นเวลา1 turn นะครับผม อันนี้นะครับถอนเอฟเฟกต์ลดพลังให้กับพรรคพวกทั้งหมดและเพิ่มพลังป้องกันให้กับพรรคพวก2 turn นะครับผม ซึ่งมันดีมากเลยนะครับผม มันสามารถลด มันก็คือ สถานะแดงๆที่ติดบนหัวเราทั้งหมดเนี่ย มันจะหายไปหมดเลยนะครับผม ทั้งตัวเองและพรรคพวกนะครับผม ทำให้พรรคพวกทุกตัวนะครับ มีภูมิคุ้มกัน1 turn ในทุก turn นะครับผม อ๋อ ถูกแล้วนะครับผม ซึ่ง rune ของมันเนี่ยนะครับผมก็จะใส่ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม เป็น rune B rune Will นะครับผม speed เลือดเลือดนะครับผม Artifact นะครับ Artifact ก็ประมาณนี้ ตอนนี้น่าจะดีขึ้นนะ ตอนนั้นไม่มี Artifact อันนี้ทำอะไร ทำไม skill เพิ่มอะไร อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับของเราเลยสักนิดนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผม ทางด้านของตัว อะมีเลียนะครับผม ม้าน้ำนั่นเองนะครับ มันดียังไง มาดูกัน แต่เราเลือกก่อนเราจะใส่ม้าน้ำไปก่อนเลยนะครับ ไม่สนละ จะเอาตัวไหนมาก็มาเถอะ เจอม้าน้ำเข้าไปนี่ ฮิวอย่างเดียวนะครับผม เอา buff มาลบ buff นะครับผม ดูฝั่งมันจะเอาตัวอะไรมานะครับ อยู่ฝั่งทางด้านของประเทศบราซิลนะครับผม โอเค ผมว่ามันน่าจะเน็ตกาก ไม่ก็มันก็แบบ น่าจะยังไง น่าจะแบบ เน็ตช้าหรือเปล่า ไม่ก็ไม่ได้เรียกหรือเปล่า แล้วมันจะกดเกมทำไม ซึ่งอันนี้นะครับผมก็แนะนำเอาตัวที่มันเป็น น้ำมานะครับ เพราะว่าน้ำชนะไฟได้ น้ำกับน้ำก็สูสีนะครับผม ซึ่งผมก็จะเอาน้ำกับ ตัว น้ำมีตัวเดียวด้วย 2 ตัว เอาตัวพาลาดินไปนะครับผม ซึ่งตัวพาลาดินเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่ สามารถยั่วยุและยั่วยุได้นะครับ แล้วก็ สามารถสร้าง อมตะให้กับตัวเองได้ ซึ่งเรายั่วยุเสร็จแล้วก็สร้างอมตะให้ตัวเอง มันจะตีเราไม่ตายนั่นเองนะครับผม มันเอา นี้มา ซึ่งผมไม่มีน้ำแล้วอ่ะ เอา ธาตุมืดไป แล้วก็ไฟไปสักตัว โอเค ผมต้องแบนน้ำมันสักตัวแล้วล่ะ ขอแบนตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวอาร์คน้ำ ไม่รู้มันโหดหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยเจอนะครับ ปกติเจอแต่พวก อาร์คแสง อาร์คไฟแบบนี้นะฮะ แบนไปก่อนเลยโห ตัวของน้องตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าดีมากๆนะครับผม ซึ่งอยู่ฝั่งของมันนั่นเองนะฮะ ตัวนี้ตีแรงนะครับผม เหมือนจะระเบิดหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ เราต้องเอาตัวต้านทานไปต้านระเบิดนะครับผม เพื่อความปลอดภัย ซึ่งที่เราเอาไฟมานั่นนะครับ เอามาเพื่อที่จะตีไฟด้วยกันเอง แล้วก็น้ำเนี่ย ไฟมันจะตีไม่ค่อยเข้านะครับ ส่วนแสงก็เอามาตีได้ทั้งสองอย่างนะครับผม เราจะมาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่าเกมนี้ โอ้โห ซึ่งมันก็ช้าจริงๆ ไม่เป็นไรนะครับ เรารอได้ ซึ่งมันเลือกตัวนี้ไฟคิเรต โอ้โห คิเรตเพิ่มขึ้นเป็น 38% ของธาตุไฟทั้งหมด ไม่น่าละมันถึงเอาธาตุไฟมา ผมขอตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ โอ้โห ไม่เข้าเลย ขอให้มันลดสปีดลงหน่อย แล้วเราก็จะยั่วยุมันแบบนี้นะ ยั่วยุได้2ตัวก็ยังดีนะครับผม โอเค เราก็จะตีตัวนี้ไปก่อน ปัง มึนงง เกมนี้ผมว่าผมมีลุ้นแล้วนะครับผม ติดน้ำแข็งไหมโห ไม่ติด ขอซ้ำไปอีกทีนะครับ เรียบร้อยไปตัวหนึ่งนะครับผม นี่ป้าน้ำของเรามาแล้วนะครับผม ป้าน้ำของเราขอตัวนี้ แล้วกัน ปัง ดีมากไอ้หนู เจาะไปอีกทีเรียบร้อยเลยนะครับผม ฝั่งมันน่าจะอึ้งอยู่เหมือนกันนะครับผม ซึ่ง น่าจะอึ้งกับ ตัวกากๆของเรานะครับ ฝั่งมันแบบตัวยั้งดี ของเรานี่ตัวยั้งกาก นี่นะครับผม ซึ่งม้าน้ำของเราก็จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ เห็นบัฟแดงๆไหมครับผม มันจะลดทุกตัวเลย อ้าว ไอชิบหาย <laughs> ถอนเอฟเฟกต์ไม่มี ผมก็จะแช่ตัวนี้ไปก่อนนะฮะ อ้าว แช่ไม่ติดด้วย เวละ ผมก็ตีตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน เจาะเกราะไปที ยั่วยุอีกรอบนะฮะ ตั้งโลให้ตัวเอง ปุ๊บ แล้วก็ ไม่ต้องลบบัฟกันแล้วนะฮะตีให้ตายไปเลย แล้วเราก็เหลือจะมังกรตัวเดียวนะฮะ ปัง มึนงง อีกที่ ไหน ขอแปลงร่างนิดนึงนะครับผม ตัวของม้าน้ำนั่นเองนะครับ ปึ๊กเข้าไป ปึ๊กเข้าให้ ต้านทานเหรอจ๊ะ ต้านทานก็มึนงงไปไม่มึนงงเจาะเกราะไปที่ โอ้โหไม่เจาะนะครับผม แช่แข็งไปเรียบร้อยนะครับไม่ได้เทรน เราได้นี่มาเจาะเกราะไปที่ ปั้งไม่เจาะโดยต้านทานอีกแล้วนะครับผม มึนงงไปที่โอ้โหดีมากไอ้หนู ลดความเร็วด้วย มึนงงไปอีกที ตีไปอีกที เจาะไปอีกที แตกไปอีกที เรียบร้อยนะครับผม เกมนี้ก็ ชิวๆนะครับผมไม่เหมือน 2-3 เกมที่ผ่านมานะครับ เรียบร้อยเลยอันนี้อะไร อ๋อ โอเคซึ่งเหรียญผมมี800นะครับดูร้านค้าก่อน ซึ่งร้านค้าตอนนี้นะครับมันก็ มีลิงไฟขายไม่ใช่ อ๋อมันขายทุกตัวนะครับผม ซึ่งเราอยากได้ตัวไหนเราก็เลือกเอานะครับ ซึ่งมันก็จะมีพวก อะไรนะลิงไฟลิงอะไรพวกนี้ แล้วก็นี่ ตัวนี้ดีนะครับ2ตัวนี้ดีถือว่าดีมากเลยถ้าเราได้มาเนี่ยนะครับ ซึ่ง อันนี้นะครับส่วนมากผมก็จะเอามาแลกพวกนี้นะครับเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผม เป็นเหรียญของ World Arena ที่เราสู้ชนะมานั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับการรีวิวตัวของ เจ้าอะมีเลียหรือตัวม้าน้ำถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ